เงินดิจิทัล 10,000 บาท คลังจ่อเปิดลงทะเบียนต้นเดือนสิงหาคม 2567 คลังจ่อเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัลในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ยืนยันประชาชน 50 ล้านคนได้เงินภายในสิ้นปีนี้ เว็บไซต์สำนักข่าวไทยรายงานว่า นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงความคืบหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตวันศุกร์นี้จะเตรียมเชิญกระทรวงพาณิชย์หารือถึงความพร้อมของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการและรายการสินค้าเพื่อให้ประชาชนใช้จ่ายเน้นสินค้าประเภทใดบ้าง เพราะเป้าหมายหลักคือการกระตุ้นเศรษฐกิจเน้นสินค้าผลิตและใช้วัตถุดิบภายในประเทศ ไม่ใช่สินค้านำเข้าเป็นหลัก เพื่อให้กระทรวงพาณิชย์ดูแลยอมรับ ร้านค้ามักจะขายสินค้าผสมและหลากหลายชนิด จึงต้องมีกลไกกำกับการดูแลให้ชัดเจน ซึ่งขณะนี้มีร้านค้ากว่าล้านรายสนใจเข้าร่วมโครงการดิจิทัล 10,000 บาท นอกจากนี้นะคะจะเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในช่วงต้นเดือนสิงหาคม และมีกลไกให้ยืนยันการใช้สิทธิ์ก่อนจะปิดระบบ เพื่อทำการตรวจสอบสิทธิ์จากหลายหน่วยงานร่วมกันในช่วงสิ้นเดือนกันยายน 2567 โดยคาดว่าการพัฒนาระบบแอปจะพร้อมในไตรมาสที่ 3 ยืนยันเงินดิจิทัล 10,000 บาท ถึงมือประชาชนสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน นายจุลพันธ์ยังกล่าวต่อเพิ่มเติมว่า กระทรวงการคลังไม่กังวลเกี่ยวกับการประชุมในชั้นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณเกี่ยวกับแหล่งเงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 500,000 ล้านบาท โดยใช้แหล่งเงินจาก 3 ส่วนได้แก่ 1. งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 วงเงิน 175,000 ล้านบาท 2. งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 วงเงิน 152,700 ล้านบาท 3. การใช้เงินจากมาตรา 28 ของธกส. วงเงิน 172,300 ล้านบาท นับว่าเป็นเรื่องปกติของการประชุม หากชี้แจงแล้วยังไม่เป็นที่พอใจ เอกสารไม่ครบถ้วนหรือมีข้อสงสัยจะให้กลับมาชี้แจงใหม่ จึงไม่เกี่ยวกับงบประมาณไม่ผ่านสภา จึงอยากให้ประชาชนคลายความสงสัยในเรื่องนี้